สวัสดีครับ สวัสดี FC กัปตันแป๊ะทุกท่านครับ เจอกันวันนี้วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับ เสียดายชุด 3 ทีมเมื่อวานนะครับ อาร์เบ ไลป์ซิกมาโดนแซงในครึ่งหลังไม่งั้นชุด 3 ทีมแตกนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้จัดให้ต่อและที่สำคัญครับ มีไทยพรีเมียร์ลีกมาฝากด้วย นึกถึงบอลไทยต้องคิดถึงกัปตันแป๊ะนะครับ ก็จะบอกว่าวงในเขาบอกมารวมไปถึงกับฟุตบอลยุโรปวันนี้ จัดให้แบบเต็มๆ เน้นๆ อย่างแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามช่องกัปตันแป๊ะไว้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับแนวทางฟุตบอลดีๆฟรีๆผมมีให้ที่นี่ที่เดียวนะครับตัวแรกตัวเน้นไปที่เกาโชเซเรียอาอิตาลีครับวันนี้โบโลญญาค่อนข้างที่จะนอนมาเสียนเขาเรียกว่าใสกริบเลยวันนี้นะครับเน้นหนักตัวแรกนะโบโลญญาในบ้านการันตี 3 แต้มนะครับหนักๆได้เลยตัวนี้ ตัวที่ 2 ครับบินข้ามฝั่งไปที่ฝรั่งเศสวันนี้ครับ OL ครับโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงอย่างแน่นอนครับวันนี้ในบ้านก็ ผมบอกได้เลยว่ามั่นใจมากกว่านี้ที่จะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มนะครับเน้นหนักตัวที่ 2 ไปที่ OL โอลิมปิกลียงครับข้ามฟากบินกลับมาที่ไทยกันบ้างครับ นึกถึงบอลไทยคิดถึงกัปตันแป๊ะวันนี้ ตัวเดียวเน้นๆวงในเขาแจ้งมานะครับวงในเขาบอกมาวันนี้ PT ประจวบในบ้านยังเป็นบอลที่กินราคา วัดใจได้ตัวนี้เน้นหนักครับไทยพรีเมียร์ลีก PT ประจวบนะครับ3ตัว 3 ทีมที่โคตรน่าเชียร์ตรงใจตัวไหนค่อยจัดนะครับ หากขัดใจสวนผมได้ไม่ว่ากันนะครับฟุตบอลแม่งไม่มีอะไร100%นะครับเน้นหนักโบโลญญาตามด้วยลียงปิดท้ายไทยพรีเมียร์ลีกอย่างทางด้าน PT ประจวบครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราโชคดีทุกท่านครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ